ตอนนี้อายุ 24 ปีนะครับ เพิ่งจะได้ใบขับขี่มาครั้งแรกนะฮะตอนนี้สนใจ 1 Mazda 2 2 Civic FB 3 Toyota Yaris 4 Suzuki Swift งบ
อืม อือหือ อือหือ
2 ถึง 3 แสน ทั้งหมดเป็นมือ 2 ใช้รถคนเดียวนะครับ ขับไปทำงาน 20 โล อยากถามว่าเป็นคันไหนดีครับ เน้นเรื่องรูปลักษณ์ดีไซน์ และการขับขี่สำหรับมือใหม่ หรือมีตัวเลือกอื่นเพิ่มเติมอีกแนะนำได้ครับ นี่มันโจทย์ common สำหรับมือใหม่เลย แต่ว่าเขาอยากได้ดีไซน์ว่ะ
คำถามมันมี contrast กันนะ
เออ
Civic FB มันโผล่มาไง
contrast กันอยู่นะ
ไม่ค่อยเจอคำถามแนวนี้
เพราะ Civic FB อ่ะเอาตรงๆเราว่าคือถ้าแค่ขับไปทำงาน 20 โลไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือทัศนวิสัยในการมองข้างหน้า
ใช่ครับ
คืออีเสาข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีการบังบ้างในบางจังหวะ ทีนี้ Mazda 2เป็นรถที่โอเคมากถ้าไม่ติดว่ามันควรจะต้องเป็นดีเซล
ครับ
แต่ถ้าเป็นดีเซลคุณวิ่งในเมืองแล้วคุณวิ่ง 20 กิโลเมตรแค่นั้นเนี่ยบอกเลยว่าเดี๋ยวแม่งก็ตันไอ้
ก็ไปเบนซินดิ
เบนซินก็เสียค่า capacitor อีกไอ้20,000อีก <laughs> แล้วก็ Toyota Yaris ปัญหาของ Yaris คือ
ครับ
ไม่สวย
ถ้าแฮชแบ็กอะพอได้แฮชแบ็กเราว่าในแง่ของไอ้ข้าวของ amenity มันอาจจะไม่ได้เยอะนักแต่ว่าอย่างน้อยๆ คือในแง่ของความสบายในห้องโดยสารในอะไรแต่มันโอเค แล้วมันก็ขับแบบอีเรื่อยเฉยๆธรรมดา ไม่ได้ซิ่งไม่ได้อะไรนะ Swift หรอ คือแน่นอนอะถ้าเป็นโจทย์นี้เราไป Swift แต่ปัญหาคือถ้าเป็น Swift ต้องเป็น Gen 3 ขึ้นมาคือตั้งแต่ 2019 2018 2019 ขึ้นมา
ใช่ครับ
อย่าเอา Gen 2 เพราะ Gen 2 เนี่ย rack พวงมาลัยเอ่ยสนิมมี แล้วก็แก๊กตามเรื่องตามราวเป็นบางคันมี เพราะฉะนั้น Swift เอา Gen 3 เท่านั้น เพราะ Gen 3 เนี่ยปัญหาแทบไม่มี
ไม่แต่ราคานี้มันได้แค่ Gen 2
ซึ่งพอเป็น Gen 2 ปุ๊บ ราคานี้นะ ตัด Swift ออกเลย
อืม
Yaris แต่ Yaris ก็ต้องดูว่า Yaris อะไร ถ้า Yaris 1,200โอเค ถ้า Yaris 1,500ไม่เอา เพราะว่านั่งแล้วนั่งไม่สบาย ได้แค่อัตราเร่งแต่นั่งไม่สบาย
ได้อันนี้ ยาริส1,200น่าจะได้อะแต่ว่าต้องปีแบบลึกหน่อย
ปีลึกเลยแหละ
หน้าหนวดอะไรพวกนั้นน่ะ
แต่ใน choice เนี้ยถูกสุดเลยอ่ะคือมาด้า2เบนซิน
แต่มาด้า2เนี่ยคือถ้าซื้อมาก็คือใช้แบบไม่กี่ปี แต่ว่าปัญหาคือเดี๋ยวคุณจะต้องมาเจอชีวิตอย่างไอ้วันอีกอะ
พี่เดี๋ยวก็มีชาวมาด้าสองมาบ่อยแต่ผมไม่เจอนะครับ
ขายเลยไหม ต่อ
ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าคุณที่ไม่เจอคือคนที่โชคดี และต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไอ้วันเป็นมนุษย์ที่ผู้โชคร้ายในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วโดยปกติ
อืม ใช่
ต่อมาด้า2ไปแล้วขายเขาเลย
เออ
มึงแกล้งต่อมาด้า 2
พี่
เออ
แล้วขายเลย
พูดมาขนาดนั้นคิดว่าจะซื้อรถกูไหม
สีเงินเบนซิน
มีรอยเล็บแมวนิดหน่อย
เขาเรียกทำมาทุกอย่างแล้ว
ใช่
แต่ไม่จบ เว
<laughs>
ลาขายรถอะนึกออกไหมเขามีแต่แบบว่า
เหลือ ทำอย่างเดียวตอนนี้ทำซาก
ขายแบบนี้เลยครับทำมาหมดทุกอย่างทุกคนก็จะเชื่อว่าโอ้ทำหมดแม่งดีไว้เจ้าขีองเก่าแม่งดูแลรถดีเปล่า
เออ อ่า ด เออ
ทำมาหมดทุกอย่างวงเล็บไม่จบ
ไม่จบ
ไม่จบ <laughs>
เจ้าของมือเดียวฮะทำไม่จบจนพิการไปแล้วครับ
เออ
ไม่เจ้าของมือเดียวไม่ใช่ให้อีกมือนึงขับไปแล้วก็เล่นเรื่องอื่นไปด้วย
มือนึงจับ
เออ